วันนี้มาดูนะครับ วีสตรอม 650 นะครับผมมาติดตั้ง ตัว 60 วัตต์นะครับ 1 คู่นะครับ 60 วัตต์ คู่เดียว เดี๋ยวเรามาดูลำแสงแรกนะครับ แสงสีขาวนะครับผม นี้เป็นแสงสีขาวล้วนนะครับ ขาวล้วน ขาวเหลือง step ที่2นะครับ step ที่3เหลืองล้วนอยู่กับไฟสูงนะครับ ไฟสูงไฟพาร์นะครับ ตกเป็นเหลืองได้เลยนะครับ ไฟขาวนะครับ ไฟขาวเหลือง คู่เดียวจบแน่นอนนะครับ ลืมไฟหน้ากันไปได้เลยครับผม มาดูแสงนะครับ นี่วิ่งลงพื้นนะครับ แบบนี้นะครับ แสงสปอตไลท์ไม่แยงตานะครับ ผมมองเข้าไปที่รถยังเห็นเหมือนเดิมนะครับ 60 วัตต์ 3 ลำแสงแต่ตอนนี้ของหมดนะครับ ใครอยากได้ของดีๆก็รอกันหน่อยนะครับผม อย่าเพิ่งไปรีบร้อนติดตั้ง ไฟแบบอื่นนะครับ